นั้นเนี่ยเวลาเราเราไปทุ่งนาแถบอีสานเราจะ น้ำแทบน้ำแทบทุกที่จะกินได้หมดเลยไม่ว่าจะในคลองในห้วยหรือแม้แต่ในรอยควายนะครับรอยควายเหยียบลงไปเนี่ยยังกินได้เลย ฉะนั้น ในยามหน้าแล้งคนอีสานจะเลือกขุดพื้นที่หาที่มีเอ่อมีน้ำเขาก็เรียกว่าน้ำน้ำสร้างนะครับซึ่งเราจะได้จำลองไว้ฝั่งทางนู้นนะครับทางพี่น้องได้เดินออกไปทางนู้นจะเห็นน้ำสร้างเรียกว่าสางแซง แซงหรือถ้าเป็นชอช้างก็จะเป็นแช่งนั่นแหละสาบแช่งนั่นแหละ แซงแต่ออกเสียงสำเนียงว่าแซงนะครับก็คือ มีหลายคนเล่ามาก็ไม่เหมือนกันเนาะ ก็บอกว่าคนคนที่จะไปตักน้ำสร้างเนี่ยโดยเฉพาะคนหนุ่มสาวเนี่ยนะครับก็จะไปพบรักกันที่น้ำสร้าง อ่าคนที่หมายมั่นปั้นหมายว่ากับกับกับอีกคนนึงพอเขาไป หาบน้ำด้วยกันนะนะไปตักน้ำคือไปตักให้สาวๆบ้างเอ่ยตักให้กันบ้างเอ่ยเนี่ยก็จะโดนแย่งไป ก็ย้อนสางนี่แล้วมันเอาผู้สาวกูไปวะ <laughs> ก็เลยแช่งไว้ตรงนั้นแหละสาบแช่งไว้หลายหลายเรื่องราวก็จะเป็นเกี่ยวพันมีความหมายของมันอยู่ เขาเรียกว่าสางแซงเนาะหรือว่า น้ำใต้ดินน้ำบ่อที่เขาขุดลงไปนะครับลึกประมาณ แปดเมตรนะครับอย่างต่ำแปดเมตรนะครับก็จะมีน้ำไหลออกมาอยู่ตลอดเวลาแม้ สูบหรือตักขึ้นมาจนหมดจนเหือดแห้งรอสักสองชั่วโมงก็จะขึ้นมาพอได้กินพอได้เอาไปใช้ นะเด็กๆก็จะเอาน้ำเหล่านี้ เอามาอุปโภคบริโภคเป็นหน้าที่ของเด็กนะครับเป็นหน้าที่ของลูกจะต้อง เอ่อเป็นการสร้างความรับผิดชอบให้กับเด็กตอนตอนเยาว์ไปตักน้ำกลับมาระยะเวลาเวลาหรือระยะทางในการตักก็จะไกลหน่อยบางหมู่บ้านมีหนึ่งมีหนึ่งที่ นะหรือหรือหลายหลายหมู่บ้านอาจจะมีอันเดียวก็ได้เขาเรียกว่าน้ำสร้างหลวง น้ำตรงนั้นจะอร่อยมากคนเป็นหลายตำบลมา มากินน้ำบ่อเนี้ย มีรสชาติดีเขารู้ได้ไงว่ามันมีรสชาติดี นะก็จะมีเรื่องเล่าว่า โพนปวกละนี่แหละ นะข้างโพนปวกขุดน้ำสร้างลงไปก็เจอน้ำที่มีรสชาติอร่อยมากไม่เค็มไม่เปรี้ยวจะพอดีพอดีกลมกล่อมนะครับนี่ก็คือภูมิปัญญาที่พ่อแม่บรรพบุรุษได้สั่งสอนมาว่า วิธีการเลือกน้ำที่บริสุทธิ์สะอาดรสชาติดีต้องข้างโพนนะอะไรประมาณนี้ นะครับก็จะเป็นเราก็จำลองโพนไว้ บนโพนก็จะมีศาลปู่ตา นะครับซึ่งซึ่งภาษาอีสานเรียกว่าตาแหกตาแหกเป็นผีบรรพบุรุษ นะคอยปกปักรักษา ท้องทุ่งนานี่แหละให้มีความอุดมสมบูรณ์ เราก็จะบูชาผีบรรพบุรุษเหล่านี้ก่อนที่จะลงทำไร่ทำนา นะครับ อ่าแล้วก็พี่น้องที่เห็นประติมากรรมบางชิ้นที่ห้อยๆอยู่นะฮะอันนี้ก็มีความหมายนะครับ นะไม่ใช่หิ่งห้อยครับ <laughs> เขาเรียกว่าฮะ ค้อนตอกสิวครับ <laughs> ค้อนตอกสิว อันนั้นอันนั้นเนี่ยติดไว้สี่มุมนะครับกันภูตผีปีศาจได้นะครับ ติดไว้สี่มุมกันภูตผีปีศาจได้ รูปร่างมันเหมือนเหมือนแมงมุมนะครับมีหนวด แต่ว่าเขาเรียกว่าก้างปลา อันนี้การภูตผีปีศาจกันแมลงได้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจำเอาไปใช้ก็เอาไปลองดูกันได้จริงหรือเปล่า นี่ก็จะเป็นภูมิปัญญาที่เขาทำไว้มันดิ้นได้นะครับลมพัดไปพัดมาแมลงมาเจอก็โอ๊ยอะไรแมงอะไรจะเลยใหญ่มีหนวดก็บินหนีได้นี่ก็เป็นเรื่องเล่า นะ ก็ นอกจากน้ำสร้างนอกจากเรือนนอกจาก เล้าข้าวแล้ว นอกจากโพนแล้วเรายังมีภูมิปัญญาที่เป็นจารีตประเพณีทั้งหมดสิบสองเดือนนะครับ เรียกว่าบุญสิบสองเอ้ยไม่ใช่ยี่สิบสองคลองสิบสี่ นะครับจะมีอยู่ไวนิวฝั่งนู้นนะครับพี่น้องไปเราไปอ่านเด็กๆไปอ่านดูได้นะครับว่า ขนบธรรมเนียมเราจริงๆไม่ต้องไม่ต้องตรากฎหมายก็ได้ถ้าปฏิบัติตามตามนั้นหมดอ่ะไม่มีนะไม่ต้องมีกฎหมายก็ได้ไม่ต้องมีรัฐธรรมนูญก็ได้ จะอยู่อย่างสงบนะครับ มีคำถามไหมครับภาคอีสานก็มีมีข้อมูลมีเรื่องเล่ามีภาพจำลอง อยู่อยู่ประมาณห้าไร่ด้วยกันที่เราจัดตรงนี้นะครับ
สามวัน
ครับ
เล่นๆแค่สามวัน
ใช่ครับทำเล่นๆครับ ก็เป็น เอ่ออีกเรื่องหนึ่งนะครับผมลืมไปฝั่งนู้นเห็นไหม ฝั่งนู้นจะมีโพนผัก อ่ามีมีรูปแบบโพนอีกลักษณะหนึ่งแล้วนั่นโพนป่า นะครับมีสองโพนอยู่ หัวบ้านท้ายบ้านนะครับ แต่ว่าโพนผักเป็นโพนที่เขารื้อต้นไม้ใหญ่ออกมาแล้วแต่ยังมี มันยังหลงเหลือธาตุอาหารที่ที่ปลวกเนี่ยเอาขึ้นมาอยู่นะครับ ทำไมถึงถึงมีธาตุอาหาร ที่มีความจำเป็นต่อต่อพืชผัก สงสัยไหมครับ เพราะสงสัยไหมครับ เขาบอกว่าปลวกปลวกเนี่ยนะครับซึ่งมี ซึ่งมีเอ่อเป็นตัวที่ไปย่อย ใบไม้ที่มีขนาดใหญ่นะครับกิ่งไม้ที่มีขนาดใหญ่ไปกัดไปกินไปแทะ แล้วลำไส้ปลวกจะมีโปรโตซัวซึ่งซึ่งสามารถย่อยธาตุอาหารให้สามารถละลายน้ำได้ นะครับละลายน้ำได้ดีดังนั้นเนี่ยท้องนา ท้องนาเราที่มันมีนาข้าวที่มันที่มันอยู่ล้อมโพนปลวกเนี่ย ไม่ต้องใส่อะไรก็งามนะครับมันจะลงมาของมันเองฝนตกชะลงมามันก็งามต้นข้าวก็งามขึ้นมาเองโดยไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีนี่คือการเขาเรียกว่าการกระจายแร่ธาตุหรือ transfer แร่ธาตุนั่นเอง นะเราเราพึ่งพิงกับธรรมชาติอย่างนี้นะครับ มีเห็ดมีอะไรกินอยู่ด้วย อยู่ขอนแก่นครับ ขอนแก่น นะ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น มีคำถามไหมครับ น่านแล้วครับ <laughs>